สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีงานอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีงานเปลี่ยนยางนะครับผมนะ วันนี้มีงานเปลี่ยนยางคือ รถคันนี้เนี่ย ปกติล้อเป็นล้อซี่ลวดนะครับ เป็นเป็นยางที่ใช้ยางในนะครับ ทีนี้พี่เขาต้องการ ใช้ยางที่ไม่มียางในแล้วก็ใส่ล้อแม็กนะครับ คลิกร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ ก็ฝากที่ร้านร้านเปลี่ยนยางด้วยนะ ร้านเปลี่ยนยางที่ ย่านบางบอนนะครับผมก็จะอยู่ ใน ซอยเอกชัย แปดสิบสามทับหนึ่งนะครับผม เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวัน อ่าเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ เป็นเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กใหม่ด้วยนะ นี้ก็ค่อยๆจับนะ นี้เป็นล้อแม็กของแท้ด้วย เป็นลาย ก้ามปูนะครับนะ มีอุปกรณ์ครบเลยนะเนี่ย อ่าพลิกด้านหน่อยนะ เนี่ยโอ้โห งานเนียนมากนะครับ ของของแท้เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็น เอ๊ะ แต่ว่ามัน ติดปัญหา <laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะนี่นะ แต่ว่าถือว่าก็โอเคนะ มันมีครบทุกอย่างคือมี ลูกโป่งลูกปืน มีซีลมาเรียบร้อยเลยนะ อ่านี้หนึ่งหนึ่งวงแล้วเนาะหนึ่งวง โอ้ย วางไว้นี่แล้วกัน วางก่อนวางก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขอดูล้อหลังหน่อย โอ้โห เพิ่งเคยเห็นล้อแม็กที่ซื้อมานะ เออ งานแท้ งานแท้นะครับ งานแท้เลยนะ อืม อ๋อมันจะสากๆหน่อย มันใหม่มันจะสากงี้เหรอ บางคนคิดว่ามันเป็นรูระบายน้ำนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ มันเป็นรูตื้นๆเองนะ นี้จะใส่จุ๊บเลด จุ๊บเลดตัวนี้นะ โอ้โหแทบไม่กล้าให้โดนอะไรเลย เนี่ยนะครับ
โดนได้ครับโดนได้ไม่เป็นไร
อืม
เจอปัญหาตรงไหน
ครับ คือจุ๊บเลด จุ๊บเลดที่ จุ๊บเลดที่เราซื้อมานี่นะครับ มันจะ ด้านในเนี่ยมันจะเป็น กลมๆนะ มันจะ ไม่มีเหลี่ยมให้เราจับนะครับผมนะ เวลาเราขันเข้าไปเนี่ย
ชุบเลดตรง
มันเป็นจุ๊บเลดตรง
ชุบ ตัวนี้ตัวนี้
อ่า ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้นะ
อืม
เนี่ย เวลาเราขันเนี่ยมันจะหมุน ค่อนข้างจะตามมือเรา นะ คือมันน่าจะอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า ตัวจับมัน อะไรนะ มันไม่มีตัวจับนะครับบอก เดี๋ยวเดี๋ยว ไงดี ตัวนี้มันเข่าอะไรมันบงอไงเนี่ยปัญหาของมันบนบงอ
แมนครับปัญหาคือมันมันหมุนไม่ได้
อ่าตัวนี้ตัวที่ใส่ปัญหาคือมันใส่ไม่ได้นะครับเนี่ย ถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ย
แนะนำว่า
ตอนออกออกไม่ได้แน่นอน
แนะนำว่าให้ซื้อแบบไหน
แป๊บหนึ่ง พอจะหมุนได้ไหม ผมลองพยายามก่อน หมุนไม่ได้นะครับหมุนนี่หลุดเลยออกนี่ออกมา <laughs> สรุปว่าเราก็ น่าจะ จะทายกันนะครับเดี๋ยว ดูไปก่อน เดี๋ยวคลิปจับปีก่อน เบื้องต้นก็ต้องอยู่อีกหน่อยนะเห็นว่ากันนะ นี่เอามาใส่กัน เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับถ้ามัน นี่ในความที่เราไม่เก่งนะไม่รู้นะแล้วก็เอาผ้าจับแบบนี้นะครับ เราใส่นี้เข้าไปก่อนแล้วกัน อ่าจับเกลียวกันเป็นรอย นะ น่าจะช่วยเราได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ เนี่ยจุบเลด เออได้จริงนะ หมุนช่วยได้ป่ะพี่ว่าหมุนตามป่ะเฮ้ยได้อยู่นะ
หมุนไม่หมุน
หมุนปะ
ไม่หมุนไม่หมุนได้ได้
หมุนนะ
ได้ได้ ล็อกได้เลย
ฮะ
ล็อกได้เลย
โอ้ เออได้อยู่ กะให้มันนั่น นั่นนั่นหน่อย อุ้ยได้อยู่นะโอ้ นะ
แต่แนะนำว่าให้ซื้อแบบมีมี มีตัวจับด้านหลัง
อ่าถ้าซื้อมีตัวจับด้านหลังจะดีมากกว่านะอันนี้ก็แน่นแล้วนี่ข้างในข้างหน้านี่ปูดเลยพี่มาดู นะ กันเลย
โอเค
ครับ หรือว่าถ้าท่านใดแบบไม่มีจุ๊บเลดเอาจุ๊บที่ผมก็ได้นะจุ๊บผมก็มี นะแต่มันให้เขาให้มา สองตัวฮะ
ตัวนี้คือตัวนี้คือมีจับด้านหลัง
อ๋ออ๋อตัวนี้จับด้านหลัง
ครับ
โอเค
คือมันมีจุ๊บเลสหลายแบบ
อ๋อมีจุ๊บเลดหลายแบบ
ตัวนี้จะเป็นจอจับจับหลัง
จับด้านหลังโอเคโอเค
ตัวนี้จับหน้า
อ๋อ ตัวนี้จับหน้าอย่างเดียว
ครับ
เหมือนแบบเหมือนยางในรถเลย นะเหมือนตัวที่มียางในยาง
ใช่ใช่ เห็นเด้อ
เอาวางลงกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเออ
ที่ร้านก็มีบริการ รับเปลี่ยนยางที่ไม่ใช้ยางในนะครับผม ลดการเป็นรอย งัดล้อแม็กเป็นรอยนะครับอันนี้เป็นล้อใหม่ๆเลยนะล้อใหม่ๆเลย เราก็ต้องทำการ ทานะครับผม ทาน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปก่อนนะ นะครับวันนี้พี่มีพี่ เจ้าของรถนะมาช่วยจับถือกล้องให้นะครับ ที่ร้านมีหลากหลายนะครับมีหลากหลายอาชีพก็ ถ้าหากใคร มีปัญหาเรื่องใดให้ผมช่วยก็แวะมาได้นะครับ
ไม่นี่ดูอะไรดูว่ายางบอกว่าให้ไปทางไหนใช่ไหม
ใช่ครับผมว่าไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหน
อ่าเขาจะบอกว่าตัวนี้เป็นเป็นยางยางดีสโตนใช่ไหม
นี่ทางนี้ ดีสโตน
ดีสโตนอ่า
อยู่ด้านบนดีสโตนนะครับ
อันนี้คือคือล้อหลัง
ล้อหลังล้อหลังแต่ว่ามันแต่ว่ายางดีสโตนเนี่ยไม่ได้บอกระบุเลยว่าหน้าไปด้านไหน
ล้อหลัง อ่าหน้าไปไหน
หลังไปด้านไหนนะครับแต่ว่าเขาจะบอกแค่
อ่า ไปทิศทางเดียวกัน
ไปทางเดียวกัน นะครับ
โอเค
เนี่ย
เราจะได้รู้ว่า
ลูกศรจะไปทางเดียวกันเนี่ยนะลูกศรไป
อ่า อ่า โฟกัสนะ อ่า
นี่นะ
โอเค
แต่ว่าขอบแข็งดีมากนะครับผมถ้าหากใครจะใส่ยางนะ เนี่ยขอบแข็งดีมากเลยของดีโตนนะ ยอมรับเลยว่าขอบแข็งดีจริงๆอันนี้เบอร์เก้าสิบ เก้าสิบนะครับ อ๋อเดี๋ยว เก้าสิบ เก้าสิบ
เก้าสิบเก้าสิบสิบสี่
อ่าเก้าสิบ เก้าสิบ สิบสี่อ่าพร้อมใส่ลงเลย อยู่ที่นี่มันเปลี่ยนอยู่ที่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนได้หมดนะครับตั้งแต่รถ อ่ารถเล็กยันรถใหญ่นะรถกระบะพวกนี้นะ อ๋อไปเทียบผิดแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทำแต่มอไซค์ไปก่อนนะครับ นะ คือผมจะให้โดน โดนไอ้ล้อเนี่ยล้อแม็ก ให้น้อยที่สุดหรือว่าไม่โดนเลยนะ นะ
ส่วนนี้ไม่ได้โดนล้อ
อ่าส่วนนี้จะไม่โดนแทบจะไม่โดนนะครับเราก็ทาน้ำมันหล่อลื่นหน่อยนะให้ยางมัน
ส่วนนี้ไม่ได้โดน
อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความ
ไอ้เหล็กที่แทงเข้าไปเนี่ย
ครับ
ถ้าโดนด้านในจะคือไม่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 มีผลกระทบกับล้อแม็กนะครับ
ไม่ไม่มีกับมีไม่ไม่มีผลกระทบใดๆนะครับผม
ถ้าโดนขอบนี่จะมีใช่ไหม
ถ้าโดนขอบนี่มีผลแน่นอนด้านนอกนะ
โอเคครับ
แต่ว่าถ้า แทงไปด้านในไม่มีผลอะไรเพราะว่าเราไม่ได้งัดนะครับผม เราก็จะเหยียบไปแบบนี้นะครับ นะ แบบนี้นะ คือ เหล็กเหล็กเนี่ยเราจะ ไม่ได้งัดแบบนี้นะไม่ได้งัดแบบนี้เลยไม่โดน
อ่า
ถึงงัดตรงนี้ก็ไม่โดนนะเพราะว่ามันจะไม่โดนเลย ครับผมจะไม่มีส่วนใดโดนล้อแม็กเลยนะครับ ตัวนี้มันมันปรับได้นะครับมันปรับระยะได้นะครับ นะ นี่ปรับระยะเข้าออกได้แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย จะไม่โดนโดนแต่ด้านในนะครับ
เวลาแทงเราต้องแทงเข้าไปข้างใน
ครับผมต้องแทงเข้าไปด้านในแบบนี้นะ
เยอะ อ่าโอเค
เนี่ย นี่นะครับ
ครับผม
นี่เราใส่เสร็จแล้วเราก็ เอาออกมานะครับ
อ่ะ
นี่นะก็คือ เนี่ยผมจะทดสอบว่า เอา วิธีเอายางออกนะ ว่ามันจะเป็นรอยหรือไม่นะครับ ยางนี่มันเป็นยางขอบแข็งมากนะครับขอบแข็งมาก เห็นไหม ถ้ามันดึงไม่มาเราก็กดพื้นลงหน่อย นะ นะ จะมีแต่ยางนะครับที่จะเบียดกับ กับกับล้อแม็กได้นะครับ ครับนึงนะ พยายามจะไม่ให้โดนล้อแม็กนะครับ นี่ก็ได้แล้วมั้ง ได้แล้วพี่มาเอาคันเลย ใส่ลงไปใหม่ อันนี้มันก็ อันนี้มันก็งัดช่วงเวลาที่มันจะออกจาก จากลงขอบนี่นะมันก็จะงัดออกมา ทางด้านนอกนะมันจะไม่งัดลงตรงนี้โดยตรงนะครับ มันจะมีตัวช่วงระยะห่างของของล้ออยู่เยอะอยู่มันจะเหวี่ยงลงด้านนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่ทำให้ล้อเป็นรอยนะครับผม เติมลมแล้วก็ถอด เราก็ต้องถอด จุ๊บออกก่อนเนาะ มันจะได้อัด เต็มง่ายๆนะครับ ลมมันจะออก เดี๋ยวขอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบมัน ออกแล้วออกแล้ว นะ ช่วงเวลาเติมก็จะเติมยากหน่อยเพราะว่าบางทีขอบมัน ยังไม่ออกมานะครับลมมันแอบซึมออกก่อนเนาะ นี่ แล้วเรา เนี่ยพอมัน ยางมันเข้าขอบหมดแล้วเราก็สามารถปล่อยลมได้แล้วก็มาใส่ ใส่นี่นะ ใส่สอนมัน เราเติมไปประมาณ สามสิบนะครับ อันนี้จะขึ้นสามสิบ สามสิบสอง นะครับ แต่ว่า มาใช้เหล็กวัดเนี่ยเหล็กวัดจะขึ้นประมาณ น่าจะประมาณสามสิบห้า หรือขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้นะ นะแป๊บนึง น่าได้ขึ้นประมาณสามสิบห้านะ หรือพี่เอาแข็งกว่านี้เอาเท่าไหร่ดีพี่ ปกติ
สามสิบสามสิบห้าพอ
นี่ประมาณนี้แหละกลางๆพี่
ใช่
เพราะบางคนเติมสี่สิบ เนี่ยนะนี่ประมาณสามสิบห้านะครับเติม
ลองดูก่อนถ้าไม่
ครับ ถ้ามันแข็งแล้วค่อยปล่อยออกถ้าไม่พอก็เติมเพิ่ม
อ่าใช่ ใช่
นี่นะครับยางดีตนไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาช่วยเขานะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันแข็งดีจริงนะ ขอบมันแข็งดีมากเลยนะ เนี่ย ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับท่านใดสนใจเปลี่ยนยางที่ร้านผมก็แวะมานะครับผมผมอยู่ ซอยเอกชัย แปดสิบสามทับหนึ่งนะครับนะโอ้หนักเหมือนกันแฮะเนี่ยล้อใหม่ยางใหม่นะครับพี่เขาลงทุนซื้อล้อ ซื้อยางมาให้ผมเปลี่ยนใหม่นะ โดยที่ไม่กลัวว่าเป็นรอยเลยนะ ผมก็เต็มที่ครับไม่เป็นรอยไม่มีรอยใดๆนะครับผม
ผม เชื่อใจครับเชื่อใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค นี่นะครับเครื่องเปลี่ยนยางนะครับมีนะครับผมอันนี้นะคือเสร็จแล้วนะ นี่ รถพี่เขาใส่ล้อแม็ก อ่าลายกัมปูนะครับเป็นล้อแม็ก ของใหม่นะครับผมพี่เขาซื้อมาใหม่เลยนะ เนี่ยก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยางใหม่ ยางของดีสโตนนะครับ ขอบขอบเขาดีมากเลยครับขอบแข็งมากเลยนะ ขอบช่วงอ่าเดี๋ยวจะบอกนะบอกว่าขอบ ขอบช่วงเนี้ยนะครับแข็งมากเลย แข็งดีนะดี แต่ว่าถ้าเป็นของไอเนี้ยมันจะนิ่มๆนะ ของยี่ห้ออื่นนะ สัมผัสดูตามขอบเนี่ยมันจะนิ่มๆนะครับ อันนี้บอกเลยไม่ไม่ผ่านนะไม่ผ่าน อันนี้ไม่ใช่มิชลินนะลายคล้ายมิชลินใช่แต่ไม่ใช่นะอันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ
เราเราไม่บอกยี่ห้อ
ไม่บอกยี่ห้อนะครับผมนะ ก็ประมาณนั้นนะแต่อันนี้คือ ไอ้ที่มันหนาๆแข็งๆเนี่ยบอกได้นะครับผมอันนี้คือดีสโตนนะครับขอบแข็งดีมากเลยนะ เนี่ยรถพี่เขาก็ใส่ปกติใส่ล้อธรรมดาอยู่นะทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อ แม็กแบบนี้แล้วก็ใส่โช้ค นี่นะพี่
ชอบเดินกึ่ง
โช้คเดิมโช้คเดิมไปกึงสั่งกึงใช่ไหมพี่
ครับผม
โช้คเดิมสั่งกึงนะแบบนี้นะ เราต้องขยันเช็ดหน่อยไม่งั้นมัน กลัวมันดำ <laughs> อย่าให้แมวเยี่ยวใส่นะครับผมเนี่ยหมาแมวเยี่ยวใส่เนี่ยเดี๋ยวมันเป็น อะไรนะมันจะเป็น
เป็นกฎเป็นกฎเป็นด่าง
เป็นกรดเป็นด่างนะครับผมนี่นะ นี่ก็แบบนี้นะจานล้อหน้าพี่เขาก็จะเป็น จานไซส์เล็กอยู่นะครับแต่ว่าเป็นจานแต่งนะนี่คือเอามาทำ รถใช้งานเฉยๆนะ นี่นะก็จะเป็นคลิกรุ่นแรกๆนะครับก็จะเป็น
ปีสองพันสิบสอง
ปีสองพันสิบสองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าหากใครมีรถ คลิกรุ่นเก่าๆหรือว่ารถรุ่นเก่าๆ จะเอามา modify จะเอามาทำอะไรก็ มาทำได้นะครับถ้าหากว่าไม่มีที่ทำนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ผมก็ถ่ายมาเยอะแล้วนะ ก็ฝากร้านด้วยนะครับฝากร้าน เปลี่ยนยางปะยางด้วยนะครับถ้าหากใคร ยางรั่วก็แวะมาได้นะครับผมปะแบบเร่งด่วนก็มีแล้วก็ ปะ steam ร้อน steam เย็นผมก็ปะได้นะครับผม ถ้าปะด่วนก็มีแทงใยไหมนะครับแทงใยไหมก็มีนะนะครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ดูเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมไปแล้วนะครับ